หายไปห้าเดือนเนาะสิบสองมีนามีโปรแกรมละ ยังคิดถึงทับทิมทองอยู่ไหมครับ
ก็
คิดถึงน้องเขาเนาะ
คิดถึงคิดถึงครับ
น้องเขาเป็นคนน่ารัก
ครับ
สิบสองเนี่ยเขาจะขอขึ้นชั้นมาเจอกับเรา
ครับ
ให้เขาผ่านไม่ผ่านเพชรศิลาวออุรชา
ไม่ให้ผ่านครับ
ซ้ายกับซ้ายเจอกันเนาะ
ครับ
น้องเขาเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ได้ศึกษาเกมบ้างไหมครับว่าเขาตรงไหนน่ากลัวบ้าง
ก็ศึกษา ดูดูอยู่ครับ
แข้งซ้ายเขาเร็วไหม
ก็เขาแข้งซ้ายเร็ว
อ่า
ครับ จังหวะจังหวะสองเขาดีครับ
ครับจังหวะสองดีด้วยมีศอก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีดักเสียบเข่า
ครับ
ดักเสียบเข่านี่เคยดักเสียบจนก้องบุรพาน็อกมาแล้วเนาะ
ครับ
อ่าแล้วมีจังหวะใดที่เขาน่ากลัว
ก็ มีฝีมือลูกตั้งแขนตั้งอันนี้ครับเวลา แทงเขาก็บังครับ
ทรงนี่เคยเจอใครบ้างครับทรงคล้ายๆแบบเนี้ย
มวยซ้ายเหรอครับไม่ยัง
ฝีมือซ้ายเคยไหม
ยังยังครับถ้า เจอซ้ายนะก็บรรลือฤทธิ์เนี่ยครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าเออแต่ว่าเพชรศิลาจะเร็วกว่า
ครับอันนะ
แล้วเจอแบบนี้เอายังไงเดีย
ก็ ก็เรื่อยๆครับดูบนเวทีครับครับ
ถ้ามีจังหวะก็เดินใส่เดินใส่เดินใส่ซ้อมได้กี่วันแล้วครับ
ครับ เกือบสามอาทิตย์แล้วครับ
ก็ถือว่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วล่ะ
ก็พร้อมครับพร้อมครับ
ใช่ไหมทั้งที่ยังเหลือประมาณกี่วัน
ก็อีกสิบกว่าวันครับ
อีกสิบกว่าวัน
เก้าวัน
เข้าค่ายมาตลอด
ครับไม่ใช่
รักษาอาการบาดเจ็บหายเรียบร้อยยังเสียวๆอยู่ไหม
ครับ ไม่ครับ
ได้ชกอุ่นเครื่องกับใครบ้างยัง
<laughs> ยังยัง
อืมไฟนี้เสี่ยโบ๊ทมีอาชงอาชีพอะไรไหม
ก็น่าน่าจะมีครับ ครับ
ถ้าผ่านไฟนี้ไปได้ว่ายังไงดี
ก็ สักสองสามไฟเจอขอเจอหน่อยครับ
อีกสองสามไฟเดี๋ยวค่อยล่ำหาทับทิมทองอีกครั้งนึงเนาะ
ครับ ครับ
นะครับครั้งนี้ชกพิกัดอะไรครับ
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสอง
ครับ
ทำเยอะไหมร้อยสิบสอง
ก็แต่ว่าสิบปอนด์นี่แหละครับสิบสองสิบสิบปอนด์
ห้าโลหกโล
ห้าโลสี่ห้าสี่โลครึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไฟหน้าสิบสองยังทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ถือว่าเป็นพิกัดที่สบายๆเนาะ
ครับ
เออ
ต้อง
อ่ะ
ต้องดู
สิบสองอะไรนะ
ดูไฟนี้ก่อนต้องดูไฟนี้ครับ
ต้องดูไฟนี้ก่อนเหรอ
ครับ
ใหญ่ขึ้นมากี่โลใหญ่ขึ้นมาไหมตอนที่หยุดไป
ก็ ไม่ครับก็ห้าสิบห้าห้าสิบหกนี่แหละครับ
เออ
ครับ
ซ้อมไปซ้อมมาก็เท่าเดิม
ครับ
แพรวพราวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้จะเข้ายี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามปีแล้วนะครับ
ครับ
จากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์สูงเท่าไหร่อะแพรวพราว
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
ไม่ไม่สูงกว่าก่อนนี้แล้วเนาะ
<laughs> ครับน่าจะไม่ไม่สูงกว่านี้แล้วครับ
เออ เออเอาฝากแฟนหมัดมวยหน่อยครับ
ผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากช่วยติดตามผมด้วยนะครับวันที่สิบสองนี้มันแน่นอนครับ
เออฝากถึงเสี่ยฟิววอุรชาด้วยครับ
วันที่สิบสองนี้อยู่คนละข้างนะครับ เต็มที่ครับ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านแน่ครับ
ไม่เขาผ่านขอบคุณครับ
ครับ
หักเลย เออจะดันทำไม หักเลย หัวมึงอ่ะ ไปไหม ไปไหม
โอ้ยหลังขาวสีส้มไปแล้วหลังขาว ตีตัวเล็กเป็นมรกตสีม่วงไปแล้วด้วย แพรวพราวแพรวพราวสีส้มด้วยสี่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เลย